วันนี้ไปไหนครับ
มา
<laughs> วันนี้เปิดเทอมวันแรกค่ะ หลังจากที่เราหยุดโควิดกันไปนานมากวันนี้น้องเตยก็เปิดเทอมวันแรกนะคะ โรงเรียนอะไรนะครับ โรงเรียนอะไรครับ
แม่แบบ วิทยา
โรงเรียนประเทือง นี่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศ เปิดเทอมวันแรกของน้องๆอนุบาลเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คนนี้ไปไหนคะ ไปไหนคะวันนี้
เงียบเลย
<laughs> พี่เติร์ดบอกเงียบเลย ตื่นมาไปโรงเรียนพร้อมพี่เติร์ด พี่เติร์ดอยู่ชั้นอะไรแล้วคะลูก
เออ
ฮะ
อ๋อเหรอ
พูดดังๆได้ไหมครับ
เออไม่ได้
<laughs>
เงียบเหมือนกันเลย
เออ พอเจอกล้องก็เงียบเหมือนกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียน
ครับ
ไปดิไปซื้อไปซื้อ
กินอะไรอ่ะไปเอาเดี๋ยวไป
ข้าวดื่มนมเร็ว
เอานมอะไร
ดื่มนม
เอานมอะไร เอากี่กล่อง เอาขนมด้วยปะ
ฝรั่งเข้าด้านนู้นนะเดี๋ยวเข้าด้านออกนะ
ขนมไหม
ชนน้อง ทานข้าวดื่มนมเลย
ไปจ่ายตังค์ที่คุณครู
อ่ะจ่ายตังค์ ไปจ่ายตังค์เร็วต่อแถวดิ
ไปต่อแถวจ่ายตังค์โตแล้ว
ไป
มาละเข้าไปเร็ว ไป
ด้านนี้เลยครับมาด้านนี้เลย แล้วน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรฮะ ฮะ
<laughs> ให้น้องไปด้วย ป้าอยู่นี่
เอาใส่กระเป๋านะ
พร้อมยัง เติร์ด
นี่นะ
เติร์ด สู้ๆวะ
แม่จะหายใจไม่ออก
เต้นกลับกับป้า แม่ไปเอา
เต้นไปไม่ได้ลูก
<laughs> น้องดูไปด้วย เต้นจะไปห้องไหน อ๋อ
ไปไม่ได้ค่ะถ้าไปต้องไปอยู่กับครูที่นอน
เดี๋ยวเรามารับพี่เติร์ดนะ
กลับบ้านกัน
พี่เติร์ดขึ้นไปแล้ว
ฮะ กลับบ้านกันโอเค ทำไมไม่กลับอ่ะ
<laughs> พี่เติร์ดไปเรียน
พี่เตอร์เขาไปเรียนหนังสือ
เออเดี๋ยวเรามารับเดี๋ยวเรามารับ โอเคป่ะ เดี๋ยวมารับนะเรากลับบ้านก่อนนะ ไปไปกลับบ้านกันก่อน ไป
ไม่กลับบ้าน อ่ะถามครู
มีคนเสียอาการหนึ่งคน พี่ไม่อยู่
ไปกลับบ้านกัน
พี่ขึ้นไปเรียนแล้ว
ไม่ไปทางกลับบ้านทางนี้
คนนี้แสบจริงครับไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
ไปกลับบ้าน จะไม่กลับได้ยังไงล่ะ ไม่ยอมกลับบ้านนะ
เต้นป้าปานะ
เต้นแม่ไปแล้วนะ
<laughs> ไม่มีเพื่อน
กลับบ้าน
พี่เติร์ดไม่อยู่ อุ้มไป